บทที่ สี่ การป้องกันความเสียหายของข้อมูล ข้อมูลมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งในชีวิตประจำวันและในองค์กร ลองนึกภาพชีวิตที่ไม่มีข้อมูลดูสิ เราคงไม่สามารถทำอะไรหลายอย่างได้เลย ข้อมูลในชีวิตประจำวันเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจ ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างได้ดีขึ้น เช่น การวางแผนการเดินทาง โดยใช้ข้อมูลสภาพการจราจร การเลือกซื้อสินค้า โดยดูข้อมูลรีวิวจากผู้ใช้จริง หรือการวางแผนการเงินส่วนตัว ข้อมูลรายรับรายจ่าย ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับผู้อื่น ข้อมูลทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนและครอบครัว ผ่านโซเชียลมีเดีย ข้อความหรือวิดีโอคอลได้ เป็นแหล่งความรู้และความบันเทิง ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ทั้งบทความ ข่าววิดีโอ หรือเพลง ช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และผ่อนคลายในเวลาว่าง เป็นตัวตนดิจิทัลของเรา ข้อมูลส่วนตัวของเรา เช่น ประวัติการใช้จ่าย พฤติกรรม การค้นหา หรือรูปถ่ายล้วน สะท้อนถึงตัวตน และไลฟ์สไตล์ของเราในโลกดิจิทัล ข้อมูลในองค์กร ข้อมูลถือเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดขององค์กร เพราะเป็นพื้นฐานในการดำเนินธุรกิจ ทั้งข้อมูลลูกค้า ข้อมูลการขาย ข้อมูลการตลาด และข้อมูลทางการเงิน องค์กรที่สามารถเก็บรวบรวม วิเคราะห์ และใช้ประโยชน์จากข้อมูลได้ดีกว่า จะสามารถเข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งกว่า และนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ตรงใจ ทำให้เหนือกว่าคู่แข่งในตลาดได้ ความเสียหายของข้อมูลคืออะไร ความเสียหายของข้อมูลไม่ได้หมายถึงแค่การถูกลบ แต่รวมถึงการถูกแก้ไข การเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือการที่ข้อมูลไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ สาเหตุของความเสียหาย สาเหตุหลักที่ทำให้ข้อมูลเสียหาย เช่น ภัยทางธรรมชาติ น้ำท่วม ไฟไหม้ ภัยทางเทคนิค ฮาร์ดแวร์ล้มเหลว ฮาร์ดดิสก์เสีย ซอฟต์แวร์ทำงานผิดพลาด ภัยจากมนุษย์ การลบข้อมูลโดยไม่ตั้งใจ การถูกโจมตีทางไซเบอร์ มัลแวร์ แรนซัมแวร์ หลักการและแนวทางการป้องกัน วิธีการสำรองข้อมูล การสำรองข้อมูลไปยังอุปกรณ์ภายนอก การสำรองข้อมูลบนคลาวด์ การอัปเดตซอฟต์แวร์ การอัปเดตระบบปฏิบัติการ และโปรแกรมต่างๆ อยู่เสมอ จะช่วยปิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่อาจเป็นช่องทาง ให้มัลแวร์เข้ามาทำลายข้อมูลได้ แนะนำให้ใช้โปรแกรมป้องกันไวรัสที่น่าเชื่อถือ และอัปเดตฐานข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ การระมัดระวังการใช้งานอินเทอร์เน็ต ระมัดระวังอีเมลที่ไม่รู้จักหรือไม่น่าเชื่อถือ นนให้ดาวน์โหลดโปรแกรมจากเว็บไซต์ทางการเท่านั้น สอนให้ตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ก่อนคลิกเสมอ การปฏิบัติตนเพื่อเพิ่มความปลอดภัย การสร้างรหัสผ่านที่แข็งแรง สร้างรหัสผ่านที่เดายาก เช่น การใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลข และสัญลักษณ์ผสมกัน การจัดการข้อมูลอย่างเป็นระเบียบ จัดหมวดหมู่ และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ง่ายต่อการสำรอง และค้นหาเมื่อเกิดปัญหา การล็อกอุปกรณ์ การตั้งรหัสผ่าน หรือใช้การยืนยันตัวตนแบบชีวภาพ ลายนิ้วมือใบหน้า เพื่อป้องกันการเข้าถึงอุปกรณ์ โดยไม่ได้รับอนุญาต จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สี่ วันนี้ขอพอแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ